ใส่ไส้ใหญ่ประมาณนี้ครับ นะครับ อันนี้ไส้ใหญ่ครับ ไส้ใหญ่หมูครับ บาดนี้เฮาสินำไปล้างครับ ครับ ไส้ใหญ่ครับ ครับ อันนี้ถุงละโลเลยครับ ออกจากโรงงานมาก็สิประมาณนี้ครับ ถุงละ 1 โลครับ ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ อันนี้ลวกแล้วครับ ลวกมาจากโรงงานครับ บาดเฮาสิมาตัดออกจากถุงครับ เอาไปล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งครับ ไส้ใหญ่เพื่อจะเอาไปย่างครับ ครับผม สวัสดีครับ เบิ่งกันมาเบิ่งไส้ใหญ่ครับ ก่อนสิเอาไปย่างครับ เราต้องเอามาล้างก่อนครับ ครับ มาจากโรงงานครับ ก็สิประมาณครับ เป็นถุงครับ ใช้มีดครับ หรือว่ากรรไกรก็ได้ครับ ตัดออกครับ ตัดเพื่อสิเอาไส้ออก หรือว่าออกจากถุงครับ ครับ มื้อนี้ใส่ 10 โลครับ ครับ ตัดเลยครับ ครับ หลังจากเฮาตัดออกจากถุงแล้วครับ อันนี้ไส้ใหญ่ครับ ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ใหญ่ครับ ไส้ใหญ่หมูครับ บาดนี้เฮาสินำไปล้างครับ ครับ ภาชนะมาใส่ไส้ครับ หรือว่ากะละมังก็ได้ครับ ครับ ไส้ใหญ่ 10 โลครับ อันนี้เกลือป่นครับ 2 ถ้วยครับ น้ำส้มสายชูครับ 1 ถ้วยครับ ครับ อันนี้ไส้ครับ เฮาสิเทเกลือลงไปครับ เกลือป่นครับ 2 ถ้วยครับ ครับ หลังจากใส่เกลือป่นแล้วครับ เฮาก็สิคลุกครับ เพราะว่าสิล้างเมือกล้างคาวออกก่อนครับ ก่อนที่ใส่น้ำส้มสายชูครับ ครับ คนครับ คนโคเลโคเลครับ เพื่อว่าสิให้เมือกหรือว่ากลิ่นคาวออกครับ เกลือครับ ที่กัดเอาพวกเมือกพวกคาวออกได้ครับ อันนี้รอบแรกนะครับ เฮาสิใส่เกลือล้างด้วยน้ำเกลือไปก่อนครับ เกลือป่นธรรมดาครับ ครับ ขยำ ขยำครับ หรือว่า คลุกให้ทั่วครับ ครับ น้ำสิเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ เมื่อกี้นี่สีใสๆ อยู่ครับ ช่วงใส่เกลือครับ บ่ต้องใส่น้ำหลายนะครับ เพราะว่ามันสิไปละลายเกลือ สิบ่มีความกัดครับ ถ้าเราใส่น้ำหลายครับ ครับ ขยำไปเรื่อยครับ ครับ หลังจากล้างน้ำเกลือแล้วครับ มาเบิ่งครับ อันนี้น้ำแรกนะครับ ใส่จากลื่นๆ ครับ สิกลับมาหนืดครับ หรือว่าสะอาดขึ้นครับ ครับ หลังจากล้างน้ำเกลือแล้วครับ เฮาสิมาใส่น้ำส้มสายชูครับ ใส่ลงไปครับ เฮาก็สิเติมด้วยน้ำเปล่าครับ พอประมาณครับ ครับ หลังจากใส่น้ำส้มสายชูแล้วครับ เฮาก็สิมาคนครับ หรือว่าคลุกเคล้าคือเก่าครับ ขยำครับ ขยำ ครับ หลังจากล้างน้ำส้มสายชูแล้ว เฮาก็สิมาพักไว้ครับ ครับ โอ้ ที่ได้ใส่ที่บ่มีกลิ่นคาวแล้วครับ สะอาดครับ บาดเฮาสิมาล้างด้วยน้ำเปล่าครับ เพื่อความสะอาดอีกรอบครับ ครับ อันนี้น้ำเปล่านะครับ หลังจากใส่ล้างด้วยน้ำเกลือครับ หรือว่าเกลือป่นแล้วครับ เฮาก็สิมาล้างด้วยน้ำส้มสายชูครับ บาดนี้ก็สิมาล้างด้วยน้ำเปล่าครับ ประมาณอีกสามน้ำครับ เพื่อว่าจะให้ไส้นี่บ่มีกลิ่นเค็ม แล้วก็กลิ่นน้ำส้มสายชูก็สิบ่มีครับ แล้วก็สิสะอาดครับ บ่มีกลิ่นคาวครับ บ่มีเมือกครับ ครับ ไส้ที่ล้างแล้วครับ อันยังมีน้ำอยู่ครับ น้ำขังครับ ตะกร้าครับ เป็นรูครับ เฮาสิมาเอาใส่ไส้ครับ ที่ล้างแล้วครับ ครับ ใส่ลงไปครับ เพื่อสิบ่ให้มีน้ำครับ เวลาไปหมักก็สิบ่ได้ไปน้ำหลายครับ ครับ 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 อันนี้ไส้ที่ล้างแล้วครับ ล้างด้วยน้ำเกลือ น้ำส้มสายชูครับ น้ำเปล่าครับ เฮาสิเอามาพักไปก่อนครับ เพื่อว่าสิบ่ให้มีน้ำครับ ครับ เฮาก็สิได้หน้าตาไส้ที่ล้างแล้วประมาณนี้ครับ ครับผม รัฐพาเบิ่งวิธีการล้างไส้ใหญ่หมูครับ ก่อนสินำไปหมักย่างครับ อ่ะ คลิปนี้เอาไปสั้นครับ สวัสดีครับ